ในปัจจุบันปัญหาการคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง การทิ้งขยะไม่เป็นที่ กลายเป็นภาพชินตาในสังคมไทย ยิ่งในสถานการณ์โควิด สิบเก้า จำนวนขยะติดเชื้อมีจำนวนมากขึ้น และที่สำคัญเชื้อโควิดสามารถแพร่เชื้อผ่านขยะเหล่านี้ได้ โดยคนส่วนมากไม่รู้วิธีการกำจัดขยะติดเชื้อที่ถูกวิธี ดังนั้นการคัดแยกขยะก่อนทิ้งจึงสำคัญ โดยขยะติดเชื้อคือสิ่งของที่สัมผัสกับสารคัดหลั่งของผู้ป่วย หากสัมผัสก็ทำให้มีโอกาสติดเชื้อ แล้วอะไรบ้างคือขยะติดเชื้อ หน้ากากอนามัย ชุดตรวจแอนติเจนเทสคิท เข็มฉีดยา พลาสเตอร์ปิดแผล ถุงมือ ผ้าอนามัย รวมถึงแก้ว จาน ช้อนส้อม และกระดาษชำระของผู้ป่วย วิธีการทิ้งขยะติดเชื้ออย่างไรให้ถูกวิธี โดยนำขยะจำพวกนี้ไปทิ้งที่ขยะติดเชื้อ ลักษณะถังสีแดง มีป้ายกำกับขยะติดเชื้อ เพื่อการกำจัดที่ถูกวิธีและปลอดภัย จะทำอย่างไรถ้าหากไม่มีถังขยะสีแดง หนึ่ง นำขยะติดเชื้อใส่ถุงขยะ สอง ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่ขยะเพื่อฆ่าเชื้อ สาม นำถุงขยะมาซ้อนทับอีกหนึ่งชั้นและฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่ถุงด้านนอกอีกครั้ง สี่ ติดป้ายกำกับขยะติดเชื้อ จากนั้นนำไปทิ้งถังขยะติดเชื้อสีแดงหรือถังขยะทั่วไปได้เลย เท่านี้ก็จะเป็นการช่วยลดอากาศการแพร่เชื้อสู่สังคม ใครบ้างที่ควรคัดแยกขยะติดเชื้อ ผู้ป่วยโควิดและผู้ดูแลผู้ป่วย ผู้ที่กักตัว รวมถึงผู้ที่สงสัยว่ามีโอกาสติดเชื้อหรือมีความเสี่ยง ก็สามารถใช้วิธีการคัดแยกขยะติดเชื้อได้เช่นกัน อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ และใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งด้วยนะคะ